สวัสดีค่ะ พบกับช่องแก้มบุญStudio และพบกับช่อง
แม่อยากเที่ยว
<laughs>
วันนี้แก้มบุญมาทำอะไรคะ
มา
ตอนนี้อยู่ไหนก่อน
อยู่บรูช
บรูชประเทศ
เบลเยียม
แล้วตอนนี้เราพักอยู่ที่
โนโวเทล
โนโวเทลบรูชแล้วเขาก็ให้อันนี้พี่แก้มบุญมา
ใช่
น่ารักมากเลยเนาะ
หนูงงเหมือนกัน เอ๊ะแต่ไม่เป็นไร หนูเกิดปีลิง
<laughs> แล้ววันนี้เราก็เดินเที่ยวเล่น
แล้วก็เดินเที่ยวเล่นไปมาแล้วก็ได้ของมาเยอะเลย
ใช่ไหมคะ ก็เห็นอะไรน่ากินแล้วก็ซื้อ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 มาเนาะ
เพราะคุณแม่บอกด้วยล่ะ
แม่บอกว่ามาก็ต้องลองเนาะ อันที่เราเราเราลองรีวิวอันที่เราแกะแล้วดีไหม อันนี้ช็อกโกแลตจากร้าน Chocomania เอ้ยไม่ใช่ Chocoholic Chocoholic เมืองบรูชนะคะ มันมีแบบช็อกโกแลตให้เลือกหลายแบบมาก เราก็เลยเลือกอันที่มันเป็นแบบ
มี มีแบบลิปสติกอะไรแบบนี้ด้วยค่ะเป็นสีก็มีค่ะ
อย่างเงี้ย เออ อ่ะพี่แก้มบุญชิม
ชิมแล้ว
อันนี้น่าจะเป็น dark chocolate แล้วก็จะมีแบบเศษของถั่วทั้งหลายเนาะ
แต่หนู หนูชอบกินอะไรนะ milk chocolate กับ milk chocolate กับ white chocolate
อืม
พอ dark มัน dark เกินอ่ะ
dark มันก็อืมแต่สำหรับแม่ dark ก็อร่อยอย่างเงี้ยนะถ้าเป็น white อย่างนี้ก็ผสม
อร่อย
เออตั้งใจจะกินให้ได้หลายๆแบรนด์เนาะ
อือหือ
วันนี้ได้หนึ่งแบรนด์ ก็โอเคเนาะอร่อย
กับแบบแฟนต้า แฟนต้าแบบน้ำส้มแบบเขาจะเป็นแบบสีเหลืองๆเนาะ
แล้วชิมแล้วเป็นไง ชิมให้ดูหน่อยสิ
มันจะซ่าสำหรับหนูซ่ามาก โอ้โห เดี๋ยวมันหายซ่าแล้ว
มันเปรี้ยวไหม มันเหมือนส้มไหม
มันเหมือนส้มอยู่นะ พอหายซ่า
แต่ก็จางๆเนาะ
อืมจัง
แบบ เลมอนน่ะเนาะ แบบมันไม่เชิง orange
แต่หนูว่า orange นะ
อ๋อเหรอ
คุณแม่
คุณผู้ชมจะเชื่อฟังไอ้
<laughs> ใครจะเชื่อฟังใครคะ
เชื่ออะไรได้บ้าง อ่ะ รีวิวอะไรต่อดี โนสไหม
เออโนสเพราะว่าเป็นขนมของเบลเยียมนะคะ นี่ คือเราอยากได้เป็นแบบแถวเนาะ แล้วเราก็แบบอยากได้เป็นแบบหลายๆสีเนาะ แต่ว่ามันมีแค่สี
อืม
original ก็คือสีม่วง
ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ คิวบดอน นะคะ อ่ะคุณแม่แกะแล้วพี่แกมนชิม
มันแล้วตอนเราคิดเงินอ่ะ มันมีแบบแถว
อืม
แต่ละสี แต่ว่ามันเป็นแบบได้อย่างละชิ้น
ละชิ้น ข้างนอกมันก็ดูแข็งๆหรือเรากินพร้อมกัน
ใช่ แต่ข้างในมันน่าจะแบบ อ่าได้นะ เอ้ย มันเป็นรูปตัว G ด้วยอ่ะ
เออ มีจีแปลว่าอะไร ไม่รู้
Good
แต่มันเป็นของยี่ห้อ traditional นะคะ อ่ะ ชิม
เอาไหมจมูกเนาะ เหรอฮะ แกะ <laughs> เป็นไงอ่ะ มันจะแบบคล้ายๆแบบ
น้ำตาลไหม
อืม เหมือนเคี้ยวน้ำตาล
ข้างนอกมันแบบ กรอบๆเนาะ
อืมกรอบๆแล้วข้างในมันจะเป็นแบบ
กรอบๆเคลือบน้ำตาล อืม
มันจะข้างในมันจะ
ข้างในเหมือนเจลลี่เหลว
อืม
ชอบไหม
มันเข้าแค่ไส้มัน
ไม่ชอบข้างนอกใช่ไหม เออ สำหรับคุณแม่ว่าหวานเกินไปอ่ะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ลดน้ำหนักห้ามกินอ่ะ
กินครึ่งเดียวก่อนพอละ
หนูก็ไม่ชอบ
หวานไปเนาะ
อืมหวานมากเลย
หรือลองต้องต้องไปลองของ ของที่เขาขายตามแบบรถเข็นหรือเปล่าไม่รู้อะเนาะ
อืม
แต่ก็ถ้าก็ไม่กล้าซื้อเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นรสชาติแบบเนี้ยไม่ค่อยชอบเลยอะ
กิน original ไปไม่อร่อย ที่เหลือไม่น่าอร่อยละ ต่อไปจุ๊บจุ๊บไปของหนู นั่นเนี่ยค่ะ เป็นน้ำจุ๊บจุ๊บ สีชมพู ความจริงก็น่าจะมีสีอื่นแหละเนาะ แต่ว่ามันมีเหลือแค่สีชมพู
ความจริงแก้มบุญเป็นคนที่แบบเลือกน้ำแล้ว อร่อยตลอดเลยอะ
จริง
เป็นคนมีเทส
<laughs> อืม เดี๋ยวชิมก่อนนะ เดี๋ยวลองชิมดู อร่อยไหม
อืม
แต่
เป็น sparkling มันก็เลยจะซ่าๆ
เหมือน แต่
มันเป็น raspberry and cream flavor
มันจะแบบ แต่มันจะอ่อนๆหน่อยเนาะ
อืม ก็โอเคนะ
อ่าอร่อย
ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ค่ะ
นะ ไหนๆมาน้ำแล้วก็มาน้ำคุณแม่บ้าง
อืมนะคุณแม่เลย คืออะไร
ชื่อยี่ห้อ Arizona เป็น all natural นะคะ เป็นกีวี สตรอเบอรี่ เป็น fruit juice cocktail เอ้ย ค็อกเทลก็คือ ต้องมีแอลกอฮอล์ดิ มีแอลกอฮอล์ป่าวะ เออ แน่เลยอ่ะแกมุน มีแอลกอฮอล์ทำไงดีอะ
ไม่กิน
แน่เลยดีแล้วใครจะกินนะ แต่คุณแม่ขอลองชิมอ่ะ
แม่
ขวดกระป๋องใหญ่ด้วย
เออแล้วมันใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวขอลองชิมดูก่อน แต่ถ้ามันเป็นม็อกนี่เราก็จะพอกินได้เนาะ แต่ถ้าเป็นค็อกเทล ไม่เอา แต่มันก็คือน้ำผลไม้นะ
หน้าตาหนูคือ
เดี๋ยวนะ เราไม่ดูตรงไหนเนี่ย
แต่หนูว่าจะไม่ชิม มันมีคำว่าค็อกเทล
เฮ้ย แต่ความจริงมัน โอ้โห แล้วมันเป็นภาษา
ฝรั่งเศส
อืม ฝรั่งเศสเยอรมันที่เราอ่านไม่ออกเลย แต่มันก็เขียนว่า all natural นะ fruit juice นะ
งั้นคุณแม่กินคนเดียวนะ
มันจะแบบจางๆเลยอะ แต่จะเป็นกลิ่นน่ะ อืม เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย เฉยๆ ของแก้มบุญเป็น sparkling อร่อยกว่า อ่ะ สตรอเบอรี่ดีกว่า อ่ะ
หน้าตาตอนที่คุณแม่ชิมหนูเป็น
บ้านเราไม่กินแอลกอฮอล์นะคะ
ใช่ เอาไหนดีอะ
ชิม
อันนี้แล้วกันนะ
สตรอเบอรี่เมืองบรูช สตรอเบอรี่เบลเยียม one two three
One two three ได้ไหมได้ไหม
เปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวไหม
หนูชอบไหม
แต่มันก็เปรี้ยวแบบอร่อยดีนะ
อืมอืม ประเด็นคือลูกใหญ่
อืม
แต่เปรี้ยวเนาะ
<laughs> ถ้าหวานกว่านี้น่าจะอร่อย
อืม
แต่ส่วนใหญ่มันยังสีขาวแบบนี้อยู่นะ
เปรี้ยว เปรี้ยว เหลืออะไร เหลือแรป
อืม
แรปนี่คุณแม่เป็นหิว แรปอะไรเนี่ย โอ้ อ่านไม่ออก
<laughs> อย่างน้อยมันแล้วมันไม่น่าผสมเบียร์อะค่ะ
<laughs> Do you want to try?
A little bit. You first.
โอเค ที่เห็นอยู่มันเหมือนมีแครอทมีผักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นไก่มั้ง
แต่หนูจะเอาผัก เป็นไงบ้าง
สำหรับคุณแม่ผ่าน มันก็สไตล์แบบเพลนๆอ่ะ แบบโอเคกินได้
อืม
อร่อยอยู่นะ เนาะ
I can eat.
สรุปอะไรผ่านบ้างเนี่ย
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ช็อกโกแลตผ่าน
นั่นก็ผ่านไม่ค่ะอันเนี้ยอันเดียว
เนาะ ไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่าน
ไม่กับโนสอะไม่ไม่ไม่ผ่านนะ
เออหนูก็ไม่ผ่าน
หวานไปอ่ะ แต่ถ้าคนชอบหวานๆอาจจะชอบเนาะ เสียงเริ่มหายแล้วทุกคน
แต่เสียงเราจะ เอ๊ะแต่บ้านเราจะเป็นแบบ ไม่ได้กินหวานมาก ไม่ได้กินคาวมากเนาะ กินแบบไม่หวานเกินไปแล้วไม่คาวเกินไปอะ
อืม โอเคแก้มบุญไปคลิป
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย.